สวัสดีครับ อยู่กับเกม Bleach Brave Souls นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาแก้มือกับตู้กาชา ตัวของบัสบีกับตัวของโรเบิร์ตนะ ผมเปิดไว้เจ็ด step และผมก็ไม่ได้หน้าตู้สักตัวเลย แบบไม่ได้ใครเลยเจ็ด step เอ้ยหก step ผมเปิดไปหก step หก step นี่คือไม่ได้เลยนะ หน้าตู้สักตัวก็ไม่ได้ แต่วันนี้ผมจะมาแก้มือ ซึ่งรอบที่แล้วผมเปิดไป ผมมีอยู่พันกว่าเพชร รอบนี้ผมมีอยู่สองพันสามร้อยแปดสิบห้าเพชร ก็จะเปิดจนกว่าจะได้นะ ถ้าไม่ได้ก็เปิดจนกว่าเพชรจะหมดเหมือนเดิม โอเคมา เรามาต่อกันที่ step ที่เจ็ดนะ ไป แก้มือหน่อย ผมอยากได้ตัวโรเบิร์ตอะ อย่างน้อยขอตัวโรเบิร์ตสักตัวก็ยังดี แหม step แรกก็ step แรกก็เอาเลย แต่นั้นผมตั้งขายใหม่สักครู่ โอเค ไป step ที่แปด เออ จะมาห้าดาวไม่ออกเลยก็น่าเกลียดเกินนะ
つまんねえからその解放状態解くんじゃねえぞ。
โอ้โห โก
俺の表裏。
โกตัวใหม่นะ แต่ผมก็มีแล้ว
傷とは
ไม่เป็นไร เอาไปอัพ
他人の戦い。天才。
どんな雑。
来い。
ตัวเดียวจริงดิ สักตัวไหม สักตัวไหม อ่า ตัวเดียว มา สเต็ปที่เก้า เปิดไปหกนะ ไม่ได้เลยหน้าตู้ โอ้โห ทองมาสอง step แล้วเพื่อนๆ ผมว่าตู้นี้มันค่อนข้างโหดอยู่นะ มา สเต็ปที่สิบนะ การันตีห้าดาว ตัวใหม่หนึ่งตัวนะ ดูซิว่าใหม่จริงไหม ผมคาดหวังว่าสเต็ปที่สิบเนี่ยมันต้องได้หน้าตู้สักตัวแล้วนะ ถ้าไม่มาเนี่ยน่าเกลียดจัดเลยผมว่า
貴様を倒し、黒崎一護を倒して私は行く。陛下のもとへ。
เรียบร้อยโรเบิร์ต นะ นี่คือตัวที่ผมอยากได้ที่สุดเลยนะ ในตู้เนี่ย ความจริงผมได้ตัวนี้ผมหยุดได้หยุดเลยก็ได้นะ
この地
คือเป้าหมายผมผมอยากได้ตัวโรเบิร์ตแค่นั้นแหละ
アランカル
บัตบีผมเฉยๆนะ
貴様では私に勝
ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่
私、見回りで忙しいんですの。邪魔しないでくださいます。
ใครว่า โอ้สุดๆล่างนี้มีแล้ว นะ ขออนุญาตล็อกก่อนนะเพื่อนๆ อืม จะพอแค่นี้ดีไหมนะ เดี๋ยวนะผมขออนุญาต ผมต้องเปิดอีก ห้า หกร้อยเพชรอะ ผมจะได้การันตี ห้าดาวอีกหนึ่งตัวนะ อืม ก็ผมว่าผมพอแค่นี้ก่อนดีกว่า คือเป้าหมายของผมอะ ผมอยากได้โรเบิร์ตนะ ส่วนตัวของบัตบี้เนี่ย ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ก็คลิปนี้เอาเป็นว่าผมมาเปิดสั้นๆกันแล้วกันนะ ผมมาแก้มือ แก้มือกับตัวโรเบิร์ต คือผมอยากได้แค่ตัวโรเบิร์ตตัวเดียวจริงๆนะ เดี๋ยวผมจะเก็บเพชรไว้ รอตู้สิ้นเดือนนะ ว่าอะไรจะมา ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝากไว้เท่านี้นะ เป็นคลิปสั้นๆก็แล้วกันนะเพื่อนๆ เปิด หาตัวที่อยากได้ โอเคครับ ขอบคุณครับ